สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ พบกับผมเต่านินจาอีกวันหนึ่งนะฮะวันนี้วันอาทิตย์ <coughs> นะครับ ถึงแม้จะเป็นวันหยุดอยู่บ้านนะครับ ก็ มีเรื่องที่ค่อนข้างไม่ค่อยสบายใจ นะที่จะต้องมาพูดกันสักหน่อยนะฮะ นั่นก็คือจากการติดตามเรื่องราวข่าวนะการสู้รบในพม่านะครับ ก็มีข่าวออกมาเกี่ยวกับเรื่องของฉานเหนือ <coughs> ที่กำลังจะถูกตีแตกจากหลายๆฝ่าย โดยในขณะนี้กลุ่มพราดรภาพนะฮะของกลุ่มโกกั้งกลุ่มประลอง และกลุ่มอารักัน ได้มีการบุกเข้า ต่อสู้และก็รบกับทางทหารเมียนมา <coughs> ซึ่งในพื้นที่ทั้งลาเซียวนะฮะ น้ำน้ำจาง น้ำคำนะฮะ กำลังตกอยู่ในสภาวะการสู้รบประชาชนบ้านแตกสาแหรกขาด นะครับ อาอาหารการกินเริ่มขาดแคลน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะเป็นห่วงพี่น้องชาวไทยใหญ่ ที่อยู่ในฉานเหนืออันเนื่องมาจาก พื้นที่หลายๆพื้นที่นั้นได้ถูก กลุ่มพี่น้องนะพราดรภาพนะเข้ามายึดในหลายพื้นที่แล้วในขณะนี้ ดังนั้นกลุ่ม เอส เอส พี พี ทางฉานเหนือเนี่ยนะฮะก็คงจะประสบชะตากรรมอย่างยากลำบากอยู่พอสมควร อันเนื่องมาจากการสู้รบที่ผ่านมานั้นเนี่ย ทั้งฉานเหนือฉานใต้นะครับทั้งเจ้าป่างฟ้า แล้วก็พลเอกเจ้ายอดศึกนะฮะก็ไม่มีการขยับ ที่จะ เข้าร่วมนะฮะกับกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยกัน เพื่อที่จะขับไล่ทหารพม่าแต่อย่างใด ดังนั้นจึงทำเป็นจึงกลายเป็นเรื่องที่คลางแคลงใจของกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยกัน และก็เชื่อเหลือเกินว่าถ้ากลุ่มพราดรภาพนะสามพี่น้อง สามารถยึดในพื้นที่ของลาเซียวได้เนี่ย นะครับ จริงๆแล้วลาเซียวเนี่ยถือว่าเป็นเมืองหลวงของไทยใหญ่ นะครับก็ อาจจะต้องเป็นการยึดครองพื้นที่ ก็จะทำให้ฉานเหนือเนี่ยแตก เอส เอส พี พี ก็จะไร้ที่อยู่ นะฮะ พี่น้องชาวไทยใหญ่ก็จะถูกปกครองโดยกลุ่มพราดรภาพนะครับ เพราะลักษณะที่ผ่านมาเนี่ยเปรียบประหนึ่งว่า ทางไทยใหญ่เองจะเหมือนวางตัวเป็นกลางก็ไม่เชิงนะฮะเขามองว่า น่าจะไปเข้าข้างกับทางมินออนไลน์หรือไม่ จากภาพที่มองเห็นตรงนี้แหละครับทำให้เกิดภาพเหตุการณ์ในวันนี้นะครับ ที่ทำให้ ต้องเกิดการสู้รบ จากกลุ่ม พราดรภาพ กลุ่มนี้นะครับ เนื่องจากเขาบอกว่าสถานการณ์รัฐฉานเหนือนะจอกแม สีป้อลาเซียว ตกอยู่ในท่ามกลางที่ อันตรายเป็นอย่างยิ่ง นะฮะ โดย
เหมือนสังค่ะ
มี
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หลายพื้นที่นะคะ ตอนนี้คือสงคราม
ผู้
มีสงคราม
เนี่ยนะฮะเราอยากให้ท่านไปฟัง
มีการสู้รบกันแบบน่ากลัวพอสมควร แต่ก็ส่วนที่น้ำลันนะคะ เป็นถือว่าปลอดภัย ตอนนี้คือเส้นทางที่ไปยังเขตของพม่านะคะ ยังเหลือเพียงเส้นทางเดียวก็คือจะต้องผ่านน้ำลันค่ะ ตอนนี้ทำให้น้ำลันแบบคึกคักกว่าเดิม และมีอีกเส้นทางหนึ่งที่ไปยังเมืองใหญ่ แล้วก็ไปทางเกซีก็จะเหลืออยู่แค่สองเส้นทางเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเส้นทางหลายๆเส้นทางถูกตัดขาดกันค่ะ ส่วนโมญาติโมบอกว่า จะหนีมา ทางนี้แต่ก็วันนี้ยังไม่เห็นมาเลย เพราะเมื่อวานออกจากลาเซียวมาแล้ว ตอนนี้เพราะว่าที่จะต้องมาระหว่างทางระหว่างลาเซียวกับน้ำลันนะคะ จะมีอยู่ที่หนึ่งที่สะพานเสีย ก็จะเป็นสะพานเจแอนแล้วสะพานตรงนู้นนะคะ เสียไปแล้วคือต้องเอาเรือข้ามเท่านั้น รถก็เหมือนกันต้องขึ้นเรือข้าม แล้วซึ่งตอนที่ขึ้นเรือข้ามนี้ก็คือจะได้แค่ครั้งละสองคันเท่านั้นเองค่ะ ออกมาตั้งแต่เมื่อวานคือจนถึงป่านนี้ยังไม่ถึงน้ำลันเลย แล้วมีหลายๆครอบครัวที่มาแวะทานก๋วยเตี๋ยวของพี่สาวนะคะ เขาบอกว่ามาจากลาเซียวแล้วก็ต้องมาค้างคืนที่สะพานมาติดที่สะพานเมื่อวานรถเป็นพันๆคันเลยที่หนีออกมาจากลาเซียวนะคะ ตอนนี้คือข่าวแบบไม่แน่ชัดว่าเป็นยังไงจริงๆ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเท่าไหร่ มีผู้อพยพเท่าไหร่แบบไหนระเบิดตรงไหนตรงไหนแบบนี้ไม่แน่ชัดนะคะ เพราะว่า สัญญาณหลายๆพื้นที่ถูกตัดขาด ถ้าหากว่าเป็นสงครามเมืองไหนเขาก็เมืองนั้นแบบว่าถูกตัดขาดสัญญาณมือถือแล้วก็ทั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ ตอนนี้น่ากลัวน่ากลัวมากๆก็คือเราไม่แน่ใจว่าจะมาถึงที่นี่ไหม แต่ก็ไม่อยากให้มาถึงเพราะ ไม่อยากให้ประชาชนเดือดร้อนกันมากกว่านี้เลยส่วนคนที่ รวยๆหน่อยมีฐานะหน่อยเขาก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร มีปัญหาแค่เรื่องหนีอย่างเดียว ก็จะสงสารคนที่ไม่ค่อยมีฐานะคนที่หาเช้ากินค่ำอะไรแบบนี้ เยอะมากที่นี่นะคะ ก็ ไม่ไม่ไม่ทราบว่าจะเป็น
ครับเนี่ยนะฮะนี่เป็นการรายงาน เรื่องราวข่าวนะฮะที่ ของพี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับ ที่แจ้งว่าสถานการณ์ รัฐฉานเหนือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอกแมสีป้อลาเซียวกำลังตกอยู่ในภาวะของสงคราม นะตกอยู่ในภาวะของการสู้รบ นะครับที่กำลังรุนแรง ก็มีการหลบหนีกันเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะ ให้เป็นการตั้งข้อสังเกตสังเกตนะครับก็คือว่า ในขณะที่ทางสามพี่น้องพราดรภาพนะทำการสู้รบกับทหารพม่าเนี่ย ปรากฏว่าไทยใหญ่ทั้งสองภาคเลยนะครับทั้งภาคเหนือทั้งภาคใต้เนี่ย ไม่ปรากฏว่ามีการเข้าไปร่วมรบ หรือเข้าไปร่วมในการที่จะประกาศ อิสรภาพ ร่วมกัน นะเพื่อที่จะให้ได้มาได้มาซึ่งการปกครองในระบอบเสรีประชาธิปไตย หรือในระบอบของสหพันธรัฐหรือในระบอบใดก็ตาม เปรียบเสมือนพยายามที่จะนั่งหยิบชิ้นปลามันถ้าชนะกูชนะด้วยถ้าแพ้กูไม่เอาอะไรทำนองนี้ นะครับ ก็อาจจะสร้างความโกรธเคืองนะขุ่นข้องหมองใจ ให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยกัน แล้วในที่สุดณเวลานี้เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นจอกแมสีป้อนะครับ แล้วก็ลาเซียว ได้มีการสู้รบกันอย่างหนักแล้วก็คาดเหลือเกินว่า อีกไม่นานนี้นะฮะ กลุ่ม โกกั้งปะลองแล้วก็อารากัน น่าจะเข้ายึดและครอบครองพื้นที่ได้ทั้งหมด คำถามที่ตามมาก็คือว่าแล้ว กลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่ จะอยู่ณที่ใด จะอยู่อย่างไร และจะต้องมีการสู้รบกับกลุ่มสามพี่น้องนี้ด้วยหรือไม่ ถ้ามีการสู้รบด้วยก็จะแสดงออกถึงความชัดเจนว่า พี่น้องชาวไทยใหญ่ภาคเหนือนะครับ เอส เอส พี พี เข้าข้างพม่า ถ้าไม่เข้าข้าง ก็ยังไม่ปรากฏว่าได้ออกมาสู้รบกับทหารพม่าหรือไม่ นี่คือสิ่งที่จะต้องเร่งตัดสินใจ และเชื่อเหลือเกินว่าเมื่อเขาสามารถยึดทางภาคเหนือได้อีกไม่นานก็อีกไม่นานก็จะลามลงใต้ ผลกระทบจากกองกำลัง กอบกู้รัฐฉานนะ อาร์ ซี เอส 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 เอ โดยการนำของพลเอกเจ้ายอดศึกก็จะเกิดผลกระทบขึ้นมาอีกไม่น้อยเช่นเดียวกัน นั่นคือสิ่งที่ผมเต่านินจาเป็นห่วง เพราะว่าเราเคยไปเป็นอาจารย์สอนที่ดอยไตแลง นะเราได้มีการประสานกับผู้นำระดับสูง ในหลายเรื่องนะฮะเกี่ยวกับทาง กองทัพฉานเหนือ เอส เอส พี พี นะครับ โดยเราได้พบกับท่านพลโทเจ้าใจตูมาโดยตลอด ซึ่งเราก็ให้ความเคารพนับถือ และก็พบกับนายทหารระดับสูงอีกหลายๆท่าน พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เราเป็นห่วงในวันนี้ เราเกรงเหลือเกินว่า ถ้าการสู้รบในครั้งนี้ ต้องดำเนินการอยู่อย่างนี้ พี่น้องชาวไทยใหญ่ จะสิ้นชาติสิ้นแผ่นดิน อันเนื่องมาจาก ความพยายามที่จะ เป็นกลางหรือเปล่า นะครับ เราไม่ได้ตำหนิ เราไม่ได้ว่าแต่เราเป็นห่วงด้วยใจ เพราะเรา คิดอยู่เสมอว่า เรา คนไทยนะคนไทยใหญ่ เปรียบเสมือนพี่น้องกันนะคนสายเลือดเดียวกัน และถ้าฉานเหนือแตกนะฉานใต้ รับไม่ไหวแน่นอนฮะ ว้าเขาเตรียมกำลังพร้อมอยู่แล้วในขณะนี้ เขายึดเชียงตุงแน่นอน นะครับถ้าเชียงตุงแตก ตั้งแต่ท่าขี้เหล็กเชียงตุงนะฮะ ก็จะขึ้นอยู่กับการปกครองของสหรัฐว้า นะขยายพื้นที่ออกมาเป็นเขตปกครองพื้นที่สี่ ของว้าไป แล้ว คำถามที่ตามมาก็คือว่า แล้วไทยใหญ่ จะอยู่ที่ใดในเวลานี้ ในภาวะสงคราม ที่กำลังกอบกู้เอกราชของตนเอง แล้วทำไมไทยใหญ่ไม่ออกขึ้นมา หรือลุกขึ้นมาต่อสู้กับพม่าเป็นเพราะอะไร นี่คือคำถาม ที่เราเป็นห่วงด้วยใจจริงครับ